ทักทายกันวันศุกร์ยามเย็นเย็นยันค่ำๆนะทุกคน
ครับ
สรุปเห็นไหมจักรยานแมท
ครับ
บ่เห็น อืม
อืม
ป่านนี้ตำรวจก็ไม่เห็นส่งข่าวว่าดูกล้องวงจรปิดยังไงหรือเปล่า ทุกคน
ครับโอ้
วันนี้กินอะไรลูก
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นโอเค
ครับ
ทุกคนวันนี้ง่ายๆเลยเอาทัพพีแม่มาครับลูกอ่ะอเล็กใส่เส้นลงไปก่อนครับเส้นไม่ต้องแช่นะจ๊ะเส้นแบบนี้ต้มไปเลยจะได้เหนียวนุ่มเนาะถ้าแช่มากมันจะขาดจ้ะทุกคนเป็นปีกไก่จ้ะ ปีกไก่ตุ๋นจ้ะ นี่ ตุ๋นแบบไฟอ่อนๆมาเกือบสองชั่วโมงเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ก็ เดี๋ยวรอเส้นแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วจ้ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะ ปกติเลยจ้าเครื่องปรุงมีแคบไก่น้ำจ้ะหนังไก่ทอดวันนี้ของเรานี่ อ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวรอเส้นจ้ะ กาดทุกคน
Ja, vänta.
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ปรุงเครื่องเลยปรุงเครื่องเลยจะได้ไม่ต้องรอกัน เปื่อยไหมโอ้เปื่อยแล้ว ถ้าขาดอย่างนี้ก็เปื่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้หนุ่มๆปรุงเครื่องแป๊บนึงจ้ะ ตักตัก นี่ของแมทธิว แมทธิวมันไม่กินอันนี้ ดูดูดูสิดู ได้กี่ปีกเนี่ย สามก่อนแล้วกันยองกับ ปีกกลาง คือทำไมต้องแบ่งปีกแบบนี้เนาะเพราะว่า พ่อชอบปีกแบบนี้ไงทุกคนส่วนลูกอะชอบปีกนั้นปีกกลาง ส่วนแม่ได้ทุกปีกอะ อันนี้ลืมตัดอ่ะ โอ้ยคักแน่จ้ะ ลืมตัด หัวไชเท้าสัก อืม ป่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวกัน ปิดไฟเอ่อ slå av lys på gangen
Really do.
จ้าทุกคน หนังไก่ทอดหนุ่มๆยังไม่ได้ชิมนะจ๊ะทุกคนจ้าก็ แม่ก็จะให้ชิมตอนนี้เลยจ้ะหนังไก่เดี๋ยวจะเปิดหนึ่งถุงจ้ะ เอาจ้ะ ทุกคน กินข้าวแลงกันจ้ะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหัวชุกูด ไม่ต้องลองครับต้องลงไปเลยกับไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเออ ถ้าตัวเองลองทำตะเกียบอย่างเงี้ยมันไม่รู้หรอกว่ามันจะคีบได้หรือเปล่าต้องลงไปในจานเลย
เราต้องคนก่อน
คน กินไปจ้ะ
ลืมรอนอน
เอาชิมแล้วเหรอโอ้สงสัยพริกพริกเผ็ดมั้งแม้ถ้าพริกเผ็ดเนี่ยต้องไปเติม
Du kan ju bara äta den.
เอ
Du har redan ätit.
น่า
กินแล้ว
อืม
เสร็จปะ
แซ่บอีหลี
เปิดเอหนังไก่หนึ่งถุงแบ่งกันสิ
Hur ska vi ta den där?
อืมเปิดสิลูก แกะได้ไหม
ได้
Ska jag göra åt det?
Nej.
ของแม่โอ้ คือสิเผ็ดคักแท้ ผักก็ มีตามมีตามเกิดจ้ะใส่ผักกาดขาวนี่แหละ
จะใส่ซุปก็กิน
อะไรอ่ะ โอ้เออกินเฉยๆค่ะ เป็นแต่แซ่บป่ะจ๊ะ
เป็นฮะ
กินเลยนะ
Jag har tagit den än. Ska man ta... Nej! Ska man ta med dopp i soppan?
อืม
Nej.
Nej, men jag, jag, oh.
ให้กินเฉยๆค่ะ อืมก๋วยเตี๋ยว อร่อย
Du väntar lite med.
ทุกคนก๋วยเตี๋ยวอร่อย โอ้ย
โอ้อร่อยมาก
หนังไก่กรอบๆเลยจ้ะ วิธีทำทำให้ดูแล้วนะลงคลิปงวดที่แล้วเดี๋ยวจะมีคนถามในคลิปนี้เนาะทุกคน ลงคลิปให้ดูแล้ว
Oj.
อร่อยมากกรอบมาก
Ja. Riktigt bra.
ยังไม่ใช้ตะเกียบเหรอวันเนี้ย
ไม่ใช่ มันยาก
Vad goda doppar, ja. Är du med det?
Mm.
Vad goda doppar.
Mm.
De var, de var goda att doppa i soppa. <laughs>
อืม
Mm.
อร่อย โอ้ยเดี๋ยวผมใส่พริกเยอะ
เผ็ดไหมแม่ใส่พริกอะเผ็ดไหม
Mm. Lite.
ไปเอาน้ำซุปไหมอะอเล็กถ้าเผ็ดไปเอาน้ำซุป
Det går bra med. Jag kan
Mm.
รู้ไหมไม่ได้ svälja mamma.
กลืน
ทุกคน
กลืน
ถ้ากลืน
กลืน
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 กลืน แล้วก็มีอะไรหลอนทุกคน
อืม
ก็กลืน och så det varm hela hemma. Alltså det är jätteont.
มันร้อนข้างในเหรอ
มันเจ็บ Ja, och det är jätteont.
มันเจ็บเลยเหรอ
Är det ont?
Ja. Ja.
Men det blir bara varmt för mig.
ทำงี้ไหมหมุนตะเกียบก่อนถ้าคีบไม่ได้ต้องหมุนเป็นไม่ต้องเออ
Ja, jag kan du som vill börja dricka whisky säger du.
เออ
Ja.
Det kan du säga, det också.
Du ska göra med en hand. Ja.
Alex, du äter med gaffel.
Ja,
Du äter med gaffel.
men jag lär dig. ทุกคนไก่ตรงนี้โอ้ยนี่
กรอบมากอร่อยอืมปรุงรสได้พอดีด้วย จ้ะ
Det var jättegoda.
ใช่อร่อยมาก
อยากบอกทุกคนวันนี้วันสุดท้ายมีไม่วันนี้ วันนี้มีวิชาฟิสิกส์สุดท้ายทุกคน
เดี๋ยวก็จะ
วันสุดท้าย
สอบเสร็จแล้วเหรอ
ในสอบ nästa uke men nå det var
อ๋อ
sista time.
อ๋อสอบอาทิตย์หน้าก็ไอ้นี่แล้วใช่ไหมก็หมดแล้วใช่ไหมอืมอืม
ก็จะหายใจออกได้
Vet jag kommer ju taอาทิตย์หน้า
I ฟิสิกส์
Jag har inte fysik.
สอบอะไร
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
สองชั่วโมง
เอ้ยปฏิโท
Jag kommer missa träning.
อืม
ไม่เป็นไร
สอบฟิสิกส์สี่ชั่วโมง
Nej, det
ไม่มีพักเบรก
Fredag. åtta femton till tio femton.
ja.
ก็เนซึนอัลละไม่ใช่เหรอ
Mm.
เลยเลย Hur många var det på? Ett, två, tre.
Mm.
สามมิสเตอร์
Mm.
ไม่เป็นไร เขาไม่ให้
Jag tror, jag tror också Nikos klass också ska. Jag tror de kommer sen.
อืม ผมเป็นหนังไก่อร่อย
หนังไก่อร่อย
Mm.
ทุกคนสมกับที่รอคอยอ่ะ อันนี้ได้เยอะกว่าบ้านเรานะ แต่ว่าได้เยอะก็ต้องขายแพงหน่อยเนาะทุกคน คิดว่าถุงนี้ราคาเท่าไหร่ คิดว่าถุงนี้ราคาเท่าไหร่ทุกคน
ห้าสิบบาท
โอ้ยเกิน
เฮ้ยโอเค
ห้าสิบบาทบ้านเราได้แค่นี้เองมั้ง
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่ถึงร้อยแต่พูดถึงว่า
แปดสิบ
แต่ถือว่าราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
Jag tror inte några rabatt, tror du? Eller?
ไม่รู้ราคาตอนนี้ใครบอก <laughs> ใครใครบอกทีราคาหนักอยู่นะเราได้เยอะด้วย ถุงเนี้ยกี่บาทบ้านเรา คอมเมนต์มาหน่อยเร็ว <laughs> ต้องบอกว่าแล้วแต่สถานที่นะทุกคนแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่สถาน ที่แล้วแต่อยู่ในเมืองแล้วแต่อยู่ในชนบทนะทุกคนก็คือราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วที่เมืองไทยอ่ะ
Jag kanske.
อืม แต่แพงหนังไก่แพงมากเนาะที่เมืองไทย
Var inte svårt.
อืมกรอบ
อืม
Allting har då.
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ฮอนบักเผ็ด
หอมเผ็ด
Hade också lite för lite mycket chili känner jag.
Du la inte i någonting.
Jo. Minns den där gången jag inte klarade av att äta det, då var det för mycket. Eller så kanske jag är sjuk, därför går det för mycket.
อืม Jag måste ha mer mat. Den var god.
Man bara, inte stark, jag är psyk. Sen kan jag få ett papper till det.
มันอร่อยกว่าแคบหมูมาก
อร่อยกว่าแคบหมู มันกรอบดิ กรอบมาก
มาก
คีบได้แล้วเหรอ ขับรถเป็นไงมั่ง
อืม อันนี้ครับครับเยอะ
วันนี้ขับเยอะ ขับไป
Jag har kört ganska mycket idag.
ขับไปซ้อม
Ja, körde till träningen. Sen från träningen körde vi en extra runda till skolan. Hämtade Alexander nu.
Och hem. Jag har kört hela dagen.
ขับไปกลับ ขับไปซ้อม ขับกลับมา ขับไปโรงเรียน ขับกลับมา ไปรับลุงไปรับอเล็กด้วย
กลับมาบ้าน
กลับมาบ้านอีก ขับดีหรือเปล่า
Men efter träningen körde vi fyrtio minuter, va?
ก็ดีทุกคน
ค่อยๆขับไป
När vi åker från skolan, vi träffar hans klasskompisar. Ja. De bara, Micke, hoppas du har druckit mycket whisky nu så du inte behöver vara så rädd. <laughs>
อืม นี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก Men det är gott när det är stark och sommar.
ใช่ มันเผ็ดแล้วมันอร่อย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ต้องเผ็ดมากๆจนกินไม่ได้
ตอนนี้เผ็ดแต่ว่าก็ยังกินได้
อืม เผ็ดก็ยังกินได้
อืม
ทุกคน
หมดหมดเลย
พี่ชม jättemycket papper.
ทุกคนช่วงนี้ก็จะสว่างหน่อยนะ อันนี้จะอาจจะห้าโมงห้าโมงแล้ว
สว่าง
Oj.
พรุ่งนี้หิมะจะตก
พรุ่งนี้หิมะจะตก
โอ้
ตกมานิดนึง
ร้องไห้ ร้องไห้ทุกคนความเผ็ด
เผ็ด
แล้วก็ให้จมูก
อืม นั่นแหละทุกคนอิ่มไหม
อ้าวหิมะจะตกพรุ่งนี้
On my
พยากรณ์อากาศมันจะว่าอย่างนั้นครับ
No.
มันน่าจะตกมาอีกนิดนึงอ่ะ ก่อนที่มันจะสิ้นสุดหน้าไอ้นี่
โอ้
สิ้นสุดหิมะ ที่ไหนเนาะตกเป็น น่าจะภาคเหนือ ตกซะจนแบบ ตกแบบหนาเลยอะภาคเหนือ ตกมาอีกรอบอะ
โอ้
อืม นั่นแหละ ดูข่าวอยู่อะลืม ว่าใช่ภาคเหนือหรือเปล่า เลยทุกคน อิ่มแล้วจ้ะ ฝากคลิปไปซ้ำนี้เนาะจ้ะทุกคน
อืม
เดี๋ยวพอกันไหมจ้าสำบายดี สวัสดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย